ไปร่างที่ทอดปลาพี่น้องเลยใช้แป้งน้อยนึงพอาะพให้พหันติดหมอนะพี่นาะไม่อยากใส่ลายไม่อยากติดแป้งน้อยสิ้ทอดทอดกินกับตำมะทูอ่ะพี่น้องเลย กตอนดูภาเขา่ต้องเจ้พอต่กนดตอนอาเบรเพอนกนาพี่น้องเาพี่กับพอดป้ากับตาหมัวันละเืองใ้น่ยากต พพี้น no, mm ้นงเ้ตายหนูเดี๋ยใส่เพื่อเพี้น้อนเนาะเนาะิตามด้วจ้ะมีมักหน้ามังความันเป็นพี่น้องแค่นี้แหละนี่มัเพี้นทบ่ใช่จะรัุปแต่กอนจเที่ยงเรื่องรเป็นกรอบเพี้อน จ้ Hoy, coating, have, piercing, ่ขนวยตั้มยนยาพี่น้องขน่ยมากินแบบนี้ก่อนเลยตั้มยำยาแบบแ่บพี่น้องให้มากแล้วเนาะจ้ะตั้มล้วเร็พี่น้อ้ย เชบแต่พี่น,อน้องขี้นเึงอืมแช่แพี่น้องอแช่ใบซุปแต่พี่น้องเรื่องฟอบแหละเชฟแต่พี่น้องเลยทาตะเขาวันนึงทาทาเขาเนี่ซุปพี่น้องนาะท่านบ่กจังตัวพี่น้องไปเลย Halo, gusto kong tumakbo sa mga